มากเลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้แนทจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมอบง่ายๆนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นขนมที่ฟิวชั่นระหว่างตะวันออกกับตะวันตกนะคะ นั่นก็คือ scone นะคะ อันนี้เป็น scone ใบเตยนะคะแนทเอาผง pandan แนทเอาผงใบเตยนะคะ หิ้วกลับมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ผสมลงไปในส่วนผสมของ scone นี่นะคะ หอมมากเลย หอมกลิ่นใบเตยนะคะ มีสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ขึ้นฟูสวยงามนะคะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีทำกันนะคะ ง่ายมาก ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลาเตรียม ส่วนผสมแล้วก็ผสมทุกอย่างเนี่ยนะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็อบอีก สิบ นาที เพราะนั้นรวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองก็ได้ scone ร้อนๆอุ่นๆไว้ทานนะคะ ทานกับแจมก็ได้หรือว่าจะทานกับคอตครีมก็ได้นะคะ วิธีการทำง่ายมาก จะไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แนทจะเขียนไว้ให้ในคำบรรยายด้านล่างนะคะ วันที่แนททำเนี่ย แนททำแค่ครึ่งสูตรนะคะ ก็จะได้ scone ออกมาประมาณ ห้า ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ทั้งครึ่งสูตรแล้วก็เต็มสูตรนะคะ เพราะว่าโคบอกว่าคราวนี้ทำน้อยไปคราวหน้าให้ทำเยอะกว่านี้หน่อย เทส่วนผสมแห้งทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งประกอบด้วย แป้ง ผงฟู เกลือ ผงใบเตยนะคะ ถ้าใครไม่มีผงใบเตยจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน จากนั้นไปเตรียมเนยนะคะ เนยที่ใช้เนี่ยควรจะเพิ่งออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ หรือถ้าเมืองไทยร้อนนี่อาจจะเอาเนยเข้าช่องแช่แข็งสักพักหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ตัดเนยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ส่วนผสมแห้งนะคะ แล้วใช้มือนะคะ ขยี้แป้งให้เข้าไปเคลือบเนยจนกระทั่งได้ เป็นเม็ดเล็กๆทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใช้พิมพ์เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะตัดโดก็ คลุกกับแป้งซะหน่อยนะคะ เนื่องจากอันนี้ทำครึ่งสูตรนะคะ เพราะฉะนั้น ทำครึ่งสูตรก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก นะคะ จากนั้นก็วางบนถาดนะคะ ถาดเนี่ยต้องเอาเข้าเตาอบก่อนนะคะ ทาหน้าด้วย ไข่นะคะ egg wash หน่อยนะคะ แล้วก็นำเข้าอบนะคะ scone ของเราก็ออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ มีสีเขียวอ่อนๆของใบเตยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาทดสอบกันดูนะคะ ว่า เนื้อในของ scone นี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย อืม ดูนุ่มมากเลยอะ ดูนุ่มมากเลยนะคะ เนื้อเบามาก อืม อร่อยนะคะ ทานอุ่นๆนะคะ อร่อยมากเลยอร่อยโดยที่หวานน้อยแล้วก็หวานน้อยนะคะ เค็มนิดๆนะคะ แล้วก็ อร่อยโดยที่ ยังไม่ต้องใส่แจมหรืออะไรเลย ปกติเป็นคนไม่ค่อยเฉยๆกับ scone มากเลยนะ อืม โอเคเลยค่ะสูตรนี้ ยัมมี่ ยัมมี่มากๆ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมวิดีโอของ แนท นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วไว้เราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ